สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกท่านนะครับผม พ้อกันอีกแล้วนะครับ วันที่ 3 พฤษภาคม 2566 นะครับผม มื้อนี้นรินทร์ตามฝันสิมาเบิ่งแนวทางที่สำนักใดเลขเข้า แล้วก็ให้ถูก วันที่ 2 พฤษภาที่ผ่านมานะครับผม เดี๋ยวผมจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนะครับผมว่าอาจารย์ใดสำนักใดเข้านะครับผม ผมก็ไปหาติดตามหาแนวทางมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องสิ่งดีๆมานะครับผม ก็มีเข้าอยู่ 3-4 สำนักนะครับผม 3-4 สำนัก เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เบิ่งนะครับ สำนักใดเข้าแน่นะครับผม น่าติดตามวันที่ 16 พฤษภานะครับผม นรินทร์ตามฝันที่ได้ไปตามหาให้นะครับผม งวดต่อมาครับผม ท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้นรินทร์ตามฝันครับผม ตอนนี้นรินทร์ตามฝันจะพามาทวนเบิ่งนะครับผมว่าสำนักใดเข้านะครับผม ก็มีหลายสำนักนะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งก่อนนะครับผม ว่าเลขดีๆ เลขเด็ดๆ ของอาจารย์ใดสำนักใดเข้านะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังนรินทร์ตามฝันนำกัน ที่เข้านะครับ วันที่ 2 พฤษภานะครับ เลขที่ถูกนะครับ ที่นรินทร์ไปหาติดตามมาให้ท่านผู้ชมนะครับ จากสำนักใดนะครับ อาจารย์ใดผู้ใดเซียนใดนะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งกันนะครับผม ว่าเลขผู้ใดเข้าแน่นะครับผม ก็เข้าอยู่สองสามสำนัก สี่สำนักครับผม ที่ได้ลงแน่บ่ได้ลงแน่นะครับผม ที่แน่ๆ ก็เลขของคุณแม่แหล่นะครับ คุณแม่แหล่ให้เลขนะครับผม 2 พฤษภา 2566 ให้วิ่งบน 8 กับ 9 ครับผม ข้างล่างก็ให้วิ่ง 1 กับ 9 ครับผม แนวทางของแม่แหล่นะครับผม ก็มี 59 69 29 26 18 19 14 49 ครับผม ที่วงกลมไว้ให้นี่นะครับผม 19 เลขของแม่แหล่ก็เข้าตรงๆนะครับผม เพิ่นก็ให้แนวทางให้นะครับ วิ่งล่าง 1 กับ 9 นะครับ ข้างบนกับ 8 กับ 9 นะครับ ถือว่าแม่นนะครับ ของคุณแม่แหล่ของเฮานะครับ เดี๋ยว นรินทร์ตามฝันที่พาไปติดตามอีกนะครับ งวดที่วันที่ 16 พฤษภาครับผม เดี๋ยวนรินทร์จะไปตามให้นะครับผมเนาะ อันนี้ฝากติดตามด้วยเลขแม่แหล่นะครับ เลขของแม่แหล่เฮ็ดเซียนนะครับ เพิ่นก็เป็นเซียนนะครับ เลขคำนวณเลขสูตรเพิ่นนะครับ ก็เข้าตรงๆเลย 19 นะครับผม 019 เข้า 19 นะครับ ล่างบนนะครับ แม่แหล่เพิ่นก็ฟันธงให้นะครับผม แล้วเฮามาเบิ่งอีกนะครับผม ก็เข้าไปแล้วเลขของแม่แหล่นะครับ 19 มาเบิ่งของเลขบ่าวเฒ่านะครับ เลขของบ่าวเฒ่าก็ตามมาติดๆนะครับ บ่แพ้ของเลขแม่แหล่นะครับผม เลขฝันบ่าวเฒ่านะครับผม channel นะครับผม ที่ผมให้ไปสัมภาษณ์แล้ว ก็ไปเว้าไปพูดคุยแล้วครับ ก็ออกคลิปให้ FC ได้เบิ่งแล้วนะครับผม ก็บ่ได้ผิดเพี้ยนนะครับผม ก็ถูกคือกันนะครับ ของบ่าวเฒ่าก็ให้ 19 นะครับ 19 90 91 79 70 ครับผม สามตัวก็ 790 905 ครับผม แต่บ่าวเฒ่าเพิ่นก็ให้เน้นๆไว้ 19 ครับผม 19 91 นะครับผม ตามคลิปนะครับ ที่นรินทร์ตามฝันได้ลงให้พ่อแม่พี่น้องอยู่นะครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางของบ่าวเฒ่าเลขฝันนะครับผม ก็ถือว่าเข้า 19 คือกันนะครับ บ่แพ้กันกับแม่แหล่ของเฮานะครับผม ก็ตัวเดียวกันนะครับ เลขบนออกถูกบนกันทั้งสองท่านนะครับผม แม่แหล่กับบ่าวเฒ่านะครับผม อันนี้ก็ฝากติดตามด้วย บ่าวเฒ่าคือมีเฮฮานะครับ บ่าวเฒ่า channel นะครับ ตอนนี้ข้องกิจมีหลายๆคลิปหลายๆช่องไปสัมภาษณ์เพิ่นแล้วนะครับผม ว่าเลขเพิ่นเข้าถูกนะครับ 19 ตรงๆเลยครับ บน ส่วนของพ่อศักดิ์ของเฮานะครับผม ที่นรินทร์ตามฝันก็เคยเสนอให้แล้วนะครับ พ่อศักดิ์ของเฮาเพิ่นก็ฟันธงให้ตัวเดียว 6 เน้นๆนะครับผม ให้วิ่ง 6 ล่างบนนะครับ แต่ว่าพ่อศักดิ์เพิ่นก็ให้เน้นๆล่างนะครับ เพิ่นปล่อยแต่เลขล่างนะครับ เพิ่นก็ให้เน้นๆวิ่ง 6 นะครับ ติด 6 ไว้นะครับ งวดนี้ก็บ่พลาดนะครับผม ของพ่อศักดิ์ของเฮา ที่นรินทร์ไปเอามาลงให้ท่านผู้ชมแล้วครับ หลายอาทิตย์นะครับผม เลขพ่อศักดิ์นะครับ วันที่ 2 พฤษภาคม 2566 นะครับ น่าติดตามนะครับ ก็รูดให้นะครับ รูดให้ตั้ง 61 62 63 64 65 ครับผม เข้าเต็มๆเลยข้างล่างนะครับผม 66 67 68 69 นะครับ ก็รูดมาถึง 69 นะครับ ก็บ่พลาดนะครับ แนวทางของพ่อศักดิ์นะครับผม 65 เต็มๆนะครับผม สำหรับสายรูดนะครับผม สายรูด ส่วนตัวก็นรินทร์ตามฝันก็มัก6อยู่นะครับ6นี่จังไดก็ต้องมานะครับผมก็คิดว่าในใจก็มาอีหลีนะครับผมก็มาเข้ากับเลขของพ่อศักดิ์ของเฮานะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปติดตามให้นะครับหาแนวทางให้วันที่16พฤษภาคม 2566นะครับ FC ท่านผู้ชมอย่าพลาดนะครับเดี๋ยวนรินทร์ตามฝันจะไปตามให้นะครับ จาก3เซียน3อาจารย์นะครับผมก็มีพ่อศักดิ์ ก็มีแม่แหล่ให้เลขนะครับกับเบาเถานะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปตามต่อวันที่16นะครับ อดใจรอไว้อีกแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไป ตามให้นะครับผมก็มีอีกหลายๆสำนักหลายๆหม่องนะครับที่ให้ถูก ที่นรินทร์ตามฝันบ่ได้ไปหามาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับผม แต่ว่า <coughs> ได้ยินข่าวใส่เดี๋ยวนรินทร์ตามฝันจิพาไปเอามาลงให้พ่อแม่พี่น้องมาฝากนะครับมาฝากมาตอนให้นะครับผมงวดวันที่16นะครับ ก็มีคุณแม่กองนะครับเลขคุณแม่กอง ที่ลงให้นี่ กับบ่มีนะครับผม เป็นเลขแนวทางของคุณแม่กองก็ติด3ติด4ติด7แล้วก็เลขฝาโลงเอา69นะครับผม69กับ141นะครับก็พลาดไปนะครับบ่เข้าแต่ว่า คุณแม่กองกับเขาครับผมก็ได้อยู่นะครับผม สอบถามมาแล้วว่าได้อยู่ครับ ได้20โตนะครับผม ได้ 20,000 เนาะครับแนวทางของ คุณแม่กองนะครับผม กับเลข มด channel นะครับมด channel ก็ได้ 30,000 นะครับผม เลขความฝันของน้องมด channel นะครับมดมัดหรือมด channel นะครับ ก็ ถูกได้ 30,000 นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปสัมภาษณ์ไปติดตามนะครับคุณแม่กองกับ มด channel นะครับหรือมดมัดนะครับผม เดี๋ยวตอนเย็นๆนะครับเดี๋ยวไปติดตามให้นะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันนะครับ มด channel กับคุณแม่กองนะครับ เดี๋ยวนรินทร์ตามฝันเดี๋ยวจะไปลงคลิปให้นะครับว่าเอาเลขมาจากไสแนวทางมันจังใดนะครับเลขฝันจังใดนะครับเดี๋ยวไปถามมด channel นะครับเหมือนแรง ครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็นรินทร์ตามฝันก็สรุปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังแล้วนะครับผมก็คงจะหายข้องใจนะครับเดี๋ยวสิว่านรินทร์ตามฝันไปหาตัวเลขอีหยังมาให้มาลงยัง ลงก็บ่ถูกบ่เคยถูกบ่เคยเข้าจักเทียนะครับมันบ่แม่นนะครับผม มันก็มีเข้ามีบ่เข้าแหละครับผม ก็มีเข้ามีบ่เข้าครับผม ก็มีสูตรนะครับผม มีสูตรมีเลขฝันหลายๆอย่างนะครับ มาร่วมกันหลายอาจารย์หลายปู่นะครับ ก็แล้วแต่ดวงนะครับ ดวงไผดวงมันนะครับผม แล้วแต่ดวงของท่านผู้ชมนะครับ หรือ FC หรือแอดมินคือกันนะครับแอดมินก็ยังพลาดไปแต้มหนึ่งนะครับผม <laughs> แอดมินก็หลุดหลักห้าหลักหน่วยนะครับผมซื้อ25 35 95นะครับซื้อ3ตัวนะครับ หาอยู่ท้ายนะครับแต่ยังมาออก65ครับผม ก็น่าเสียดายนะครับ ก็ว่าเป็นหยังเดี๋ยวผมจะพาไปติดตามให้ใหม่นะครับผม ตอนนี้นรินทร์ตามฝันกับคุยกับท่านผู้ชมกับมาโดนแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบียร์ เดี๋ยว ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมนรินทร์ตามฝันนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กดติดตามให้นรินทร์ตามฝันนะครับผมเพื่อจะมีคลิปดีๆมาลงมานำเสนอให้ พ่อแม่พี่น้องนะครับเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยนะครับผมก็เว้าบ่เก่งปานไหนครับฝึกเว้าไปนั่งโตครับผม สำหรับคลิปนี้นรินทร์ตามฝันก็ขอลาไปท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมเจอกันอีกคลิปนะครับสวัสดีครับ